สวัสดีค่ะ นิกกี้จากบริษัท Moda Home Solution นะคะ วันนี้เราจะมีทริคดีๆ มาแนะนำเกี่ยวกับประตูหน้าต่าง UPVC ค่ะ คุณสมบัติที่ดีของ UPVC นั้นก็คือคงรูปแข็งแรงทนทานเตี่ยแต่ถ้าอยากให้มีความแข็งแรงทนทาน และ รองรับน้ำหนักได้ดี ในตัว UPVC ต้องมีเหล็ก เหล็กทุกจุด ในตัวบานของประตูและหน้าต่างเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า โรงงานร้านหรือว่า <coughs> บริษัทที่เราให้มาติดประตูหน้าต่างนั้น มีเหล็กอยู่ทุกจุดในประตูและหน้าต่างของเรา เรามีนี่ค่ะ แม่เหล็ก จะใช้เป็นแม่เหล็กอะไรก็ได้นะคะ เทสได้เลย ถ้ามีเหล็กทุกจุด ตัวแม่เหล็กจะดูด เพียงแค่นี้คุณก็ทราบแล้วว่าประตูหน้าต่างของคุณมีเหล็กทุกจุดตามที่บริษัทเหล่านั้นโฆษณาหรือไม่นะคะ แล้วอย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Moda Home Solution ของเราด้วยนะคะ เรามีทริคดีๆ มาแนะนำคุณตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ